คุณผู้ชมคะวันนี้ได้เห็นประกาศแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับ 40 ขึ้นไปในกระทรวงมหาดไทยนะคะถ้าดูรายชื่อในหลายๆตำแหน่งพบว่ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดหรือว่ามีความสัมพันธ์ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งกับรัฐมนตรี 3 ป.ค่ะแต่ถ้าดูในเรื่องของการทำงานทางการเมืองก็คงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าก็มักจะมอบหมายให้คนใกล้ชิดได้มาทำงานติดตามการวิเคราะห์เรื่องนี้จากคุณดวงทิพย์เยี่ยมพบค่ะ
ค่ะคุณณัฐาคะตำแหน่งราชการทางการเมืองที่ครม.มีมติเห็นชอบตามที่มีการเสนอแต่งตั้งในวันนี้รวม 35 คนจาก 17 กระทรวงด้วยกันค่ะยังคงเป็นบุคคลที่ใกล้ชิด 3 บิ๊กใน 3 ป.บุรพาพยัคฆ์ที่ถูกจับตามองถึงบทบาทการเข้ามาทำงานการเมืองครั้งนี้ นั่นเพราะบุคคลที่รับการแต่งตั้งล้วนเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องและเป็นคนใกล้ชิดกับบุคคลทั้ง 3 คน โดยเลขานุการของพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคือพลตำรวจตรีธาราปุณศรีน้องชายพลอากาศเอกธเรศปุณศรีซึ่งเป็นเตรียมทหารรุ่น 6 รุ่นเดียวกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ขณะที่นายอนุชาโมคเวศนายศิวะแสงมณีและนายจาดุลอภิชาติบุตรล้วนแต่เป็นอดีตนักปกครองที่เป็นที่รู้จักในนามของสิงห์ดำสำหรับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมีคนใกล้ชิดทั้งคนเก่าและคนใหม่เข้ามาช่วยงานหลายคนในฐานะรองนายกรัฐมนตรี มีพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจและรองศาสตราจารย์ปณิธานวัฒนายากรเข้ามาช่วยงาน ขณะเดียวกันก็มีพลเอกกลชัยพนเชษฐ์อดีตที่ปรึกษาสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีพลเอกธีรชัดคำรบวงศ์เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และก็เป็นไปตามคาดเมื่อพลเอกวิลาศอรุณศรีเพื่อนเตรียมทหารรุ่น 12 ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เข้ามารับตำแหน่งเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเพราะได้ชื่อว่าเป็นนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าระดับท็อป 10 จนได้ทุนไปศึกษาต่อต่างประเทศ เคยเป็นอดีตผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์ และช่วงที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกก็เข้าไปช่วยงานในสำนักงานของพลเอกประยุทธ์เมื่อมีคสช.ก็ยังเข้ามาช่วยงานในฐานะที่ปรึกษาพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะด้วย ขณะเดียวกันทีมโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีประกอบไปด้วยร้อยเอกนายแพทย์ยงยุทธมยลาภทีมโฆษกคสช.เข้ารับหน้าที่ด้านเศรษฐกิจ พันเอกวีรชนสุคนธปฏิภาคทีมโฆษกคสช.เข้ารับหน้าที่ด้านต่างประเทศ
พื้นที่เสี่ยงขาดแคลนน้ำ
และพันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกกองทัพบก
ดื่มบ่อบาดาลในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมและน้ำหลาก
เข้ารับหน้าที่ด้านกฎหมายความมั่นคงและการเมือง
และก็เร่งฟื้นฟูต้องระวังเรื่องของตลิ่งทรุด
แต่สุดท้าย ว่ากันว่าในโผนี้ไม่มีชื่อพันเอกหม่อมหลวงกุลชาติดิศกุล
เจนด้านะครับ วันนี้ตามระเบียบวาระก่อนในส่วนของเนื้อหาในวาระต่าง
ร่วมเป็นหนึ่งในทีมโฆษก ครม.มีมติเห็นชอบแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการกระทรวงมหาดไทยครั้งนี้ยังไม่มีชื่อของนายมณฑลสุดประเสริฐอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองแม้ว่าจะถูกจับตามองกรณีการจัดซื้อจัดจ้างติดตั้งไมโครโฟนราคาแพงก็ตาม ขณะที่อธิบดีกรมที่ดินเป็นไปตามคาดนายศิริพงษ์หานตระกูลและนายกฤษดาบุญยราชเป็นอธิบดีกรมการปกครอง ขณะที่รองปลัดกระทรวงมีนายไมตรีอินทุสุดและนายอภินันท์ซื่อธานุวงศ์ส่วนตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดในจังหวัดเกรดเอหรือสายแข็งอาทินายพิรศักดิ์หินเมืองเก่านายธำรงเจริญกุลนายเสริมชัยนรงค์นายสุริยนต์ประสาทบัณฑิตและนายเสรีศรีหไตรเป็นต้น และการแต่งตั้งโยกย้ายครั้งนี้มีผู้ตรวจราชการกระทรวงรวม 6 คนด้วยกันนอกจากนั้นครม.ยังมีมติแต่งตั้งผู้ดำรงตำแหน่งในคสช.เพิ่มคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นรองหัวหน้าคสช.และมีสมาชิกเพิ่มคือพลเอกเสียชัยดิษฐกุล พลเอกประพงษ์สง่าเนตรพลเอกไกรสรจันทร์สุวานิช พลอากาศเอกตรีทศสนแจ้งพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง และเพิ่มพลเรือนอีก2คนคือนายมีชัยฤชุพันธ์และนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ Put the right man on the right job แน่นอนค่ะว่าเป็นคำชี้แจงการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการในกระทรวงมหาดไทยได้เป็นอย่างดีและน่าจะสอดคล้องกับหลักเกณฑ์การแต่งตั้งข้าราชการทางการเมืองเข้ามาช่วยงานด้วยค่ะ นับจากนี้ก็อยู่ที่ผลของงานแล้วล่ะค่ะที่จะพิสูจน์ความสามารถของแต่ละบุคคลต่อไป